สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดั้มซิ่งหนองบุญมาก ครับ อยู่กับทีมงานสุดหล่อบ่อดินอีกเหมือนเดิมครับ เจออุปสรรคแล้วครับ ทีมงานแล้ว ฝนระลึมครับ จักจะวิ่งต่อได้หรือวิ่งต่อไม่ได้ เดี๋ยวรอมาดูกันครับ จอดรอใส่ เดี๋ยวจะให้ตัวแรงนะครับ รถเสี่ยเงียบลงไปลองก่อน แต่ว่ามันก็น่าวิ่งได้ครับนี่ครับ มันเป็นดินทราย ฝนตกยิ่งแน่นครับแบบนี้ วิ่งอยู่ดีๆ เจออุปสรรค ฝนระลึม เพราะแต่ลื่นๆ หน่อยๆ นี่แหละครับ เดี๋ยวจะให้หนูลองยา รถเสี่ยเงียบลงไปลองก่อนครับ ไป ไป นู่นครับ มีข้างๆ เขาก็วิ่งอยู่ครับ เดี๋ยวให้ดู เขาวิ่งได้ครับนู่น อันนู้นเขาวิ่งลูกรังครับ นู่นครับ สบายๆ เลยครับนู่น แล้วก็เป็นงานทอยเหมือนกันครับ ก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วครับฝน ครับ เสี่ยเงียบกำลังลงไปลองแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆ ครับ ครับ เดี๋ยวมารอดูกันต่อครับ เนี่ยครับ ตรงนี้เลยครับนี่ ลื่นๆ มันๆ เลย เดี๋ยวรอดูกันครับ
รอดูก่อนนะ รอดูก่อนนะ เข้าหลังคลิปกัน เออ ไม่เชื่อมึงเบ็ดมึงเนี่ย
ได้ ได้ครับ ไปรอเลยครับ มาครับ ปล่อยตัวแล้วครับ โอ้ สบายสบายเลย โอ้ แรง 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 มา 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 คันต่อมา มาเลย มาเลย มาครับ เดี๋ยวมาดูรถเสี่ยเจมส์กันต่อครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ ก็น่าวิ่งได้ครับ แค่ฝนลืมๆ หน่อยๆ ไม่น่ามีปัญหาครับ แค่นี้ ทีมงานเราสู้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวมาดูรถเสี่ยเจมส์ครับ ขวัญใจน้องต้นหอมกันครับ ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ มันเหมือนผมว่ามันยิ่งตกมันยิ่งแน่นนะครับ นี่ครับ ดินทรายแบบเนี้ย มา ใส่เรามา ทีมเขายังวิ่งได้ ทีมเราก็ต้องวิ่งได้เหมือนกันครับ อย่าไปยอม อย่าไปยอม นิดเดียวแค่นี้ นี่แหละครับ มันยากแค่ตรงนี้นิดเดียวแหละครับ ที่เหลือก็ง่ายๆ เลยครับ แต่เอาดินปูใหม่แล้วไม่น่ายากแล้วทีนี้ น่าจะวิ่งได้สบายๆ แล้วครับ แต่ก็ฝนก็กวนอยู่นี่แหละครับ ระลืมโละและโละและโละและอยู่นี่ ก็น่าจะแบบนี้หมดวันแล้วครับ วันนี้ มา ปล่อยตัวแล้วมา มาแล้วครับ ไม่มีปัญหาครับ สบายสบายเลยครับ มาครับ ต่อมา มาเลยครับ วิ่งได้แล้วครับ ไม่มีปัญหาแล้วครับ สบายสบายแล้ว มาเลย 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 ครับ เดี๋ยวมาดูรถน้าออดกันต่อครับ เจ้า JCM ครับ คันนี้ก็แรงเหมือนกันครับ รอบเกียร์ รอบเฟืองได้ครับ เปียกแล้ว เปียกแล้วจ้ะ วิ่งได้แล้วจ้ะ สบายสบายอยู่จ้ะ มากันครับ เดี๋ยวมาดูรถน้าออดกันครับ เดี๋ยวจบคลิปก็รถน้าออดกันนี่แหละเนาะครับเนาะ พอวิ่งได้แล้วครับ นิดเดียวแค่นี้ ทีมงานเราสู้อยู่แล้วครับ ยากกว่านี้ก็สู้ครับ ถ้าวิ่งได้ <laughs> วันนี้เป็นจารย์ทีบตักครับ มาครับ ปล่อยตัวแล้วครับ นิ่มๆ เลยครับ รอบแก่รอบเฟืองได้ครับคันนี้ ครับ เดี๋ยวจบคลิปกับรถน้าออดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ